สวัสดีครับคลิปที่สองตามมานะครับนี่มื่อนี้เป็นงานนะครับผมงานพิธีทำบุญอายุธนะมงคลนะครับ83ดสามนะครับแปดสามพันสาพระครูสุวรรณปัญญาวุฒินะครับนวัดสงฆ์ซึ่นพุทธลั่งนะครับข้าคนน้อยเขาไปหาหลวงพ่อนะครับ ตัปูผูกแขนผูกยังเหนะครับผมเนี่ยรางวัลที่หน่งเนี่ยเฮ็ดบุญแล้วกันมาเอารางวัลที่หนึ่งมาเอาไว้มาเอาอืมเซองมึงก่อนครับซองมึงก่อนีบ่มีตมากบ่เนี่ยเนี้ยเนีเี้ยเนเนีดี๋ยวออกมาเอาด้งกับกาปูนี่ลูกกาปูลูก

ตำบลเเลิงแฝกเนาะตำบลเริงแฝกอำเภอกุนกกลังจังหวัดสตาคมานะครับขอพรหลวงลงพ,อพอ่พอ,พอนะครับผูกคอต้อแขนอายุมันขวัญยืนนะครับเป็นชีริมงคลนะเจ้าของมีโอกาสมีจังหวะนะครับขาหาหลวงปูหลวงพ่อนะครับเพื่อเป็นชีริมงคลในชีวิตนะครับข้ามบุญบ้าง

หลวงพ่อสมุนมันเกิดหลวงพ่อสมุนมันเกิดมอกเยื้อนอ่ากุชกายาเป็นเยื้อทินะเป็ตับเปรนเยือินยาอ่าเป็นเยื้อมาคิดสองพันนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งเป็นตับเกิด สาทุกต okay. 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 ูานม่ันเินนมากูกแรเลผูกอะูกเลยครับผูกเลยครับ เ่ยไกเนี่ไปซ่อมทำบิครับไปเมีซองนั่นเดี๋ยวซองพไปจาครับตันก่นหยับไป่มันมีตัวตัวนี้ัจะลาบ่ไปซ่อมอได้ได้เอาไปก่อนได้เป็นจาปูกแขนนะครับได้แล้วได้แล้วครับเจ้าคนเจ้คนีไปกันอตั้งให้เนปูกแขน้อรับอยู่ดีนี่นง

ม่ห่ข้อนี้ห่ละนมสวยังไมอสวยไึ้มกันไปไปพอบึเวียนเอยพอ้ยลย <c oughs> อ่านพระเอกหนุ่มนีสัยดีพี่ฮอตดี้นะครับมาฮอตแล้วนะครับ ส uh วัส huh, ดีสวัสด mm ีค hmm. ร mm ับ hmm. พ mm. mm ่อครับ hmm. เ mm ีด hmm. า right. mm ีเานเตียเดโตเต็มเีดยืดยังบ่ียดยดยันบ่ครับเบิ้งมีกลัวครบอลโตมาก เาชอบมีไหมสาใบบ่รสามอยบาใบอันไ่ได้ค่าราคาใบละร้อยกว่าบาทนะสองลอยหักสายหักไ่ได้ค่ารถได้ยีบาทอย่สิบบาทก็ได้เอาเบิ้งบเบิ้งบท่นมัหนแม่นี้ยิบยั่นยกดเดเี่ยเเเียด

ปีช้าตู้ไมลูกช้าตู้ไ้่ลูกคนนี้เราปลี่ยนนห้าห้ายังก็ห้าห้าแปดนี้แป5สี่ห้าี้าบ่อ๋อ้ือเขียวอกบ่เป็นยังันวันนี้หน้าทอแล้วนเนี่ยแต่งหน้าทำผมด้วยแล้ววันนี้มีเสื้อผ้าุดใหม่อีกทีหน่อยชุดใหม่เอาแบบเลพี่แอนเป้โอ้ชุดใหม่อีกแล้วก็ชุดใหม่อีกแล้ว มันจะสีมันจะตัดบางทีคือพื้นที่พื้นเวทีมันสีชมแล้วก็ชุดสีเขียวนี่อ๋อเหรอเป็นอะไรงงตัดอยู่แติดตากก็สุส s, สอสอด of of สอันเด็ดสุดอ wow. ีกบอกเขาจะเปิดไฟสีฟ้าด้วยพ่อขำหมดอ๋อพ่อสวัสดีครับเอามาแล้วพ่อขำหมดมาแล้วลูกสนุกที่นี้ใช่ไหม แม่ลูกของคุณไปสิบแปดล้านเดี๋ยวคำนวณก่อนหล้านสามล้านเอาไปเฮ็ดบุญนวนี่บอกคำนวณไว้บอกคำนวณนั่นนี่เอาไปเฮ็ดบุญสิบล้านอีกไปเฮ็ดหาแสนอีกหาแสนพ่อขมดยืมพ่อขมดยืมมายืมาแสนเวลาคืนก็คืนแปดแสนดอกต้นดอกมันก็นแลเป็นตั๋วเไปตกไปดอกร้อยละสองบาทห้าสิบมันเนี้ย ถูก่นตัวใดตัวดพ่อไเลยนี่จได้เบิร์ดนีตัวหน่อยๆแม่แบบนี่นี่ีสิไรต่บ้านคือรถเทิดบุญอ่บ้านคือรถเทิดบุญเ่มเรียกรถไม่พ้มีนันอยูดนี่มีวัุ ันนอุ really <laughs> ้ยน้อยนหาดเป็นยังเป็นหเป็นหาหสงี่เป็นสื่อทะเบียนรถไม่เพิ่นตัวตวันด้ตัวแดทีนรถไม่5 5า่น่บอกห้า้ซีผมไปเปลี่ยนไปเขามาหมู่บ้านนี่ ฮาเจมันมันบางปังไปใบนเางบันฮอนเขาก็ไปตำรวจเต้นเฮากอนเป็นยังไงไปเต้นเฮาคนขายลอตเตอรี่กับตัวดีดีเลยนั่นขา้แต่อ้นบ่ถือไงไหมขายลอตเตอรี่ปลอมใหรอวะอ้ามีบุญได้เราเองเราอ่ะจิ๊นี้ก็ฝากก็ไม่ใช่นี่นะครับผมฝากอะไรประชท์ก็ติดตามได้ครับสวัสดีครับ